7คำถามเกี่ยวกับประจำเดือน เป็นเมนอยู่ใกล้ผู้ชายได้ไหมคะ เป็นเมนแล้วห้ามนั่งบนเตียงผู้ชายเหรอคะ ทำไมเพื่อนหนูเป็นประจำเดือน แล้วหนูต้องเป็นตามด้วยคะ แล้วเป็นประจำเดือนเปลี่ยนผ้าอนามัยวันละกี่แผ่นคะ ตอนนอนหนูต้องลุกขึ้นไปเปลี่ยนประจำเดือนไหมคะพี่ ประจำเดือนมา 2 ครั้งต่อเดือนผิดปกติไหมคะ แล้วประจำเดือนควรมากี่วันถึงปกติ แล้วถ้ามาเกินกี่วันถึงไม่ปกติล่ะคะคำถามที่น้องๆสงสัยแต่ไม่มีใครบอกพี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็รวบรวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับประจำเดือน มาอยู่ในคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะคะ พี่คะพี่คะทำไมผู้ใหญ่บอกว่าหนูเป็นเมนแล้วถึงห้ามใกล้ผู้ชายล่ะคะพี่ แล้วถ้าหนูอยู่ใกล้ผู้ชายหนูจะท้องไหมคะพี่ ใจเย็นๆนะคะ คนนะคะไม่ใช่ประกาศที่จ้องหน้าจ้องตากันแล้วจะท้องป่องปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงโกหกเราแบบนั้นล่ะคะ จะว่าโกหกก็ไม่เชิงค่ะเขาเรียกว่ากุศโลบาย เพราะว่าเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนแล้วเนี่ยก็สามารถท้องได้แล้วนะคะ แล้วถ้าเราเนี่ยไปใกล้กับผู้ชาย แล้วผู้ชายเขาอยากได้ตัวเราขึ้นมา เขามาจับมือมากอดมาหอมเรา แล้วก็เลยเถิดถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย ก็จะทำให้เราตั้งท้องได้นะคะ พี่ฝนฝนขอเตือนไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราท้องในวัยที่ไม่พร้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกค่ะ อย่าไปเห็นคนที่เขาท้องอายุน้อยๆมีความสุขและนึกว่าเป็นเรื่องสนุกนะคะ ท้องเองเลี้ยงเองไม่สนุกแบบนั้นหรอกค่ะนี่ก็เลยเป็นกุศโลบายที่ผู้ใหญ่เขาบอกเราไว้นะคะ 2. ทำไมเป็นเมนและถึงห้ามนั่งบนเตียงผู้ชายคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ เพราะว่าผู้ชายสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีการสักยันต์ลงยันต์เอาไว้ค่ะ เขาก็กลัวว่าของเขาจะเสื่อมเขาก็เลยห้ามไม่ให้นั่งเตียงผู้ชายนั่นเองค่ะ หรืออาจจะทำให้เลอะที่นอนได้ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีผ้าอนามัยที่จะยาวถึง 42 เซนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีผ้าอนามัยแบบกางเกงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปนั่งหรือไปนอนเล่นเนี่ยก็จะทำให้เลอะเตียงของผู้ชายได้นั่นเองค่ะ แต่ ตอนนี้เขาก็มีการวิจัยออกมาแล้วนะคะ ถ้าเราไปนั่งเตียงผู้ชายที่ไม่ใช่แฟนของเราเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอารมณ์พาไปค่ะ อันนี้เป็นผลการวิจัยที่พี่ฝนฝนจะอ่านให้ฟังนะคะ กลิ่นที่สร้างความสนใจทางเพศมากที่สุดก็คือกลิ่นเหงื่อของผู้หญิงที่อยู่ในช่วงไข่ตกค่ะ เมื่อผู้หญิงไข่ตกร่างกายก็จะขับฟีโรมีนออกมาเพื่อกระตุ้นความต้องการทางเพศของผู้ชายทำให้มีเพศสัมพันธ์กันเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติ ส่วนฝ่ายชายเองก็มีฟีโรโมนเหมือนกันนะคะ ก็จะออกตามรักแร้หรือว่าตามผิวหนังได้ 3. ทำไมเพื่อนหนูในกลุ่มเป็นประจำเดือนแล้วหนูต้องเป็นตามด้วยคะ ตอนที่พี่ฝนฝนเรียนอยู่นะคะ เพื่อนคนนี้เมนหมดปุ๊บอีกคนมาตามเลยค่ะ อย่าว่าแต่เพื่อนเลย แม้กระทั่งคนที่บ้านเองก็เถอะค่ะ น้องสาวพี่ฝนฝนนะคะ ประจำเดือนหมดปุ๊บพี่ฝนฝนก็มาปั๊บเลย บางทีมาพร้อมกันก็มีนะคะ เขาเรียกว่าทฤษฎีฟีโรโมนค่ะ เมื่อผู้หญิงเป็นประจำเดือนเนี่ยอยู่ใกล้กับผู้หญิงอีกคนนึง ก็จะไปกระตุ้นให้ประจำเดือนเนี่ยมาต่อกันได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดนะคะ ว่าทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริง มันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกๆเดือนที่เราจะมาพร้อมเพื่อนนะคะ ใน 1 ปีเนี่ยก็จะมีแค่ 2-3 ครั้งที่เราเนี่ยจะมาพร้อมเพื่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าประจำเดือนเราเนี่ยไม่ได้มาตรงกันเป๊ะๆทุกเดือนนะคะ บางครั้งก็มีการคาดเคลื่อนบ้างค่ะ อาจจะเลื่อนไป 1 วัน 2 วัน 3 วันก็แล้วแต่นะคะ แล้วทีนี้พอมาตรงกับเพื่อนปุ๊บ ก็เลยทำให้เราเอะใจค่ะ เอ๊ะ ทำไมเธอเมนหมดฉันเมนมาตาม ทำไมฉันเมนหมดเธอเมนมาปั๊บหรือมาพร้อมกันแบบนี้ค่ะ 4เป็นประจำเดือนต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยวันละกี่แผ่นคะ อันนี้พี่ฝนฝนก็ต้องบอกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับคนค่ะ แต่ตามกล่องที่เขาระบุเนี่ยเราไม่ควรใส่ 1 แผ่นเกิน 4-6 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราใส่เกิน 6 ชั่วโมงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ค่ะ อย่างพี่ฝนฝนนะคะ ก็จะมามากในช่วง 3 วันแรก อันเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ แต่พอวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มามากแล้วนะคะ เราจะใส่ลากยาว 1 แผ่นทั้งวันเนี่ยไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ควรใส่เกิน 6 ชั่วโมงค่ะ 5. ตอนนอนเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนผ้าอนามัยไหมคะ ถ้าใครที่มาเยอะมากๆนะคะ พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยเปลี่ยนผ้าอนามัยก่อนที่เราจะนอนเลยค่ะ ถ้าเราหลับไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนผ้าอนามัยนะคะ หรือว่าใครที่ประจำเดือนมาเยอะมากๆเนี่ย พี่ฝนฝนก็แนะนำเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงนะคะ ก็จะซึมซับได้ดีกว่าอยู่ได้ยาวนานกว่านะคะ หรือว่ามาแบบทะลักสุดๆไปเลยก็มีนะคะ คนที่แบบมาแบบเยอะมากๆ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 จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เราเนี่ยหาผ้ามาปูที่ที่นอนอีกทีนึงนะคะ 6. ประจำเดือนมา 2 ครั้งต่อเดือน ผิดปกติไหมคะพี่ ใครที่เมนมา 2 ครั้งต่อเดือนเนี่ยให้ดูเลยค่ะว่าช่วงนั้นเราเครียดอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ในช่วงวัยรุ่นก็เป็นปกติค่ะ นั่นก็สาเหตุมาจากฮอร์โมนไม่คงที่นั่นเอง แต่ว่าถ้ามา 4-5 ครั้งติดๆกันแบบนี้แนะนำให้พบคุณหมอค่ะ 7. ประจำเดือนมากี่วันถึงเรียกว่าปกติคะ และกี่วันถึงเรียกว่าไม่ปกติคะ ในช่วง 2 ปีแรกของการเป็นเมนมือใหม่นะคะ ประจำเดือนเราเนี่ยจะมาคาดเคลื่อนบ้าง มามากบ้าง มาน้อยบ้าง เดือนนี้ไม่มาเดือนหน้ามาเยอะอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นปกตินะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเราเนี่ยยังไม่คงที่ค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะทุกๆ 28 วันเนี่ยประจำเดือนของเราก็จะมาค่ะ แต่ว่าถ้าอายุน้อยกว่า 21 เนี่ย
ก็จะมาทุกๆ 33 วันค่ะ
อย่าลืมนะคะ มือใหม่ของการเป็นประจำเดือนช่วง 2 ปีแรกอาจจะไม่ได้มาแบบนี้นะ และระยะเวลาของการเป็นประจำเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4-6 วันค่ะ ใครที่มา 3 วันก็ยังปกติอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยมาเกิน 7 วันเขาเรียกว่าประจำเดือนมามากค่ะ ประจำเดือนมามากเนี่ยไม่ได้แปลว่ามาเยอะนะคะ มามากก็คือมามากเกิน 7 วันนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น 7 คำถามเกี่ยวกับประจำเดือนที่พี่ฝนไปรวบรวมเอาไว้นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ และคำถามของน้องๆเนี่ยพี่ฝนฝนก็จะรวบรวมเอาไว้และทำมาเป็นคลิปแบบนี้อีกนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย